อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับวันนี้ตามสัญญานะครับมาจัดชุดตกปลาหมึกนะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะครับสายเฟียบนะครับสายเฟียบนะครับนะ โจทย์วันนี้นะครับพี่ขอชุดตกหมึกไม่เกิน สองพัน ได้ไหมโอ้โหมันโจทย์ยากนะครับเพราะว่ามันเกินแน่นอนนะครับแต่เดี๋ยวจะจัดให้ นะเรามาลองดูกันนะครับมาเริ่มกันที่รอกก่อนเลยแล้วกันนะครับรอกตัวนี้เป็นรอกของ Okuma นะครับตัวเอลาลิสนะครับนะรอกของเขาตัวนี้มันใส่แขนคู่ให้เรียบร้อยนะครับก็คือเมืองนอกเนี่ยมันเป็นรอกตกปลาหมึกโดยตรงเลยนะครับก็จะมีซีลกันน้ำคงน้ำเค็มให้เรียบร้อย นะครับตัวนี้จุสายนะครับ พี อี ศูนย์จุดหก ได้หนึ่งร้อยเมตรสบายๆนะครับอ่าศูนย์หก ศูนย์แปดส่วนมากสายหมึกก็ใส่กันอยู่ประมาณนี้นะครับขนาดตัวรอกของเขาก็จะประมาณเบอร์ สองพัน ของชิมาโน่นะครับจะใส่แขนคู่ให้ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะเดี๋ยวจะจัดโปรให้ครับเดี๋ยวจัดโปรให้นะครับจับคู่กับคัน ตกหมึกนะครับของค่ายหมาป่าครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับนี่ผมได้มาแค่ยี่สิบคันนะครับสวิตดี้สควิตตี้อ่ะเรียกมันสควิตตี้แล้วกันนะครับปลายคันสีฟ้าครับปลายเป็น solid นะครับข้างบนนี้ปลายเป็น solid นะครับ รับรองมันแน่นอนครับตัวนี้นะครับจับคู่กับรอก Okuma สีฟ้าโคตรหล่อโคตรเข้ากันเลยครับ ด้ามตรงนี้เป็นด้ามยางนะครับสีเขาออกจะเป็นสีเทานะครับให้มันตัดกับสีฟ้าพาสเทลนะครับดูแล้วก็ดูน่ารักอ่ะนะครับดูน่ารักเรียบหรู สวย นะครับนะแต่ว่าจะตอบโจทย์วันนี้ได้หรือเปล่านะครับจะตอบโจทย์วันนี้ได้หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยก่อนสวยจริงๆครับตัวนี้ เป็นคันตกหมึกนะครับปลาย solid นะครับความยาวแปดฟุตหก สองท่อนนะครับตีเหยื่อเริ่มต้น หนึ่งจุดสอง ถึง สามจุดห้า นะครับแต่ว่าตีเริ่มต้นจริงๆผมแนะนำว่าตีตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดห้า กำลังสวยนะครับนะตีเหยื่อ หกถึงยี่สิบสอง กรัม นะครับความจริงอ่ะตัวนี้มันเป็นไฟ solid ครับลูกค้าเอาไปตี micro jig สามกรัมห้ากรัมก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบตกอาจิก็สามารถเอาคันตัวนี้ไปใช้ได้นะครับหรือว่าช่วงนี้เขากำลังฮิตนะครับตกพวกปลาทรายนะครับริมฝั่งนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับมันแน่นอนตกหมึกก็ได้ตกปลาก็ได้ครับ เบื่อเบื่อเอาไปสปิวก็ได้แล้วสีโคตรเข้ากันเลยนี่ครับเป็นชุดสีฟ้านะครับสีฟ้าพาสเทลนะครับสีเข้ากันเลยครับเด็ดมากเอ้า มารวมกัน รอกนะครับตอนนี้จัดโปรอยู่นะครับเหลือเก้าร้อยเก้าสิบ ใครที่ซื้อแต่คันนะครับใครจะเอาแต่คันนะครับราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะครับบวกค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ ครบชุดพร้อมส่งนะครับอยู่ สองพั หนึ่งร้อยสามสิบ บาท นะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวผมแถมเอ็นให้ม้วนหนึ่งแล้วกันนะครับ จะได้พร้อมใช้งาน แต่ว่าใครอยากได้สาย พี อี นะครับ ต้องซื้อแยกนะครับ เพราะแถมไม่ไหวจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ ใช่ไหม เอางี้ ไม่ให้เกินโจทย์ที่ลูกค้าตั้งนะครับ ผมคิดไปครบชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีแค่ ยี่สิบ คันนะครับ เพราะว่าคันมันมาแค่ ยี่สิบ คันนะครับ จะจัดมากกว่านี้ก็ไม่มีแล้ว นะครับ ให้ดูความสวยครับ ก็จะได้คันนะครับ สวิตตี้หนึ่งคันนะครับ พร้อมกับรอก Okuma แขนคู่สายตกหมึกโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็แถมสายเอ็นตกหมึกไปให้นะครับ หนึ่งม้วนก็พร้อมใช้งาน ส่วนใครจะซื้อสาย พี อี นะครับ ซื้อแยกต่างหากนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวต้องรีบลงแล้วนะครับ ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ ดูดูโคตรเข้ากันเลยอ่ะ สีมันโคตรเข้ากันเลย อ่ะ ด่วนๆนะครับ จำนวนจำกัด ยี่สิบ คัน ครบชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอเค งั้นคงต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ